วันนี้เป็นวันพระเป็นวันศีล ซึ่งบรรดาพวกเราได้มารวมกัน เป็นประจำ เพื่อศึกษาข้อวัดปฏิบัติ ในทางพระพุทธศาสนา เพื่อจะนำไปประพฤติปฏิบัติฝึกหัดตนของตน เพราะทุกคนที่เกิดขึ้นมาก็ต้องการความสุขความเจริญในชีวิตของตน ตอนนี้ถ้าหากเราต้องการความสุขหรือต้องการความเจริญต้องการความดีความดี ก็จำเป็นจะต้องยึดหลักธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เรียกว่าพระพุทธศาสนา คำสอนในทางพระพุทธศาสนานี้พระพุทธองค์ได้มอบเป็นมรดกตกทอดมา ให้แก่บรรดาพวกเราแล้ว อันนี้หลักการต่างๆที่จะประพฤติปฏิบัติ หรือฝึกหัดได้ทุกระยะทุกระดับและแต่กำลังความสามารถของแต่ละบุคคล ดังที่เราเห็นอยู่ทุกคนทุกแห่งก็มักจะมีวัดวาอาวาส ซึ่งเป็นสถานที่บำเพ็ญประพฤติปฏิบัติ ฝึกหัดกายวาจาและจิตใจของตนให้ดีทั้งนั้น คราวนี้หลักการ ย่อๆสำหรับวัดเราซึ่งเรียกว่าเป็นวัดป่าหรือเรียกว่าเป็นสำนักวิปัสสนาธุระ โดยมาก ก็ฝึกหัด ดัดแปลงหนักไปในทางการ ฝึกหัดในด้านจิตใจเป็นส่วนมาก ฉะนั้นทุกคนที่อุตส่าห์พยายามมาประพฤติปฏิบัติในวัดนี้โดยมากก็ ฝึกหัดกันในส่วนกิริยามารยาทและในด้านจิตใจกันเป็นส่วนมาก หลักการในการที่จะประพฤติปฏิบัติในด้านจิตใจนี้ ถ้าหากเราจะกล่าว โดยหลักทั่วไปแล้ว ก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับมนุษย์ของเรา เพราะทุกคนก็มีร่างกายและก็มีจิตใจ ที่เรียกว่าเป็นบุคคลหรือเป็นบุคคลคนหนึ่ง คราวนี้ถ้าหากเรา มีจิตใจแล้วไม่ได้รับการฝึกหัดอบรมเต็มที่ หรือถูกต้องตามแนวทางคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็อาจจะเป็นไปในด้านฝ่ายต่ำหรือเรียกว่า เป็นไปในทางที่ไม่ดี ฉะนั้นจำเป็นตัวเองที่ผู้ต้องการความสุขความเจริญ ควรยึดหลัก ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องดำเนินชีวิตของตนจึงจะเป็นไปเพื่อความสุขความเจริญของบุคคลคนนั้น การนี้หลักการย่อๆเกี่ยวกับการฝึกหัดในด้านจิตใจนี้ เป็นสิ่งจำเป็นเหลือเกิน บุคคลเราจะเป็นไปในด้านฝ่ายต่ำ ยกตัวอย่างอย่างผู้ที่มี เป็นคนที่เสียจริตหรือเรียกว่าเป็นคนไม่สมบูรณ์ในด้านจิตใจ โดยมากก็มักจะ เกิดไปจากเหตุนี้แหละเป็นส่วนใหญ่ คือขาดการฝึกหัดดัดแปลงหรือขาดการยึดหลักธรรมะมาเป็นเครื่องดำเนินชีวิตมาเป็นเครื่องฝึกหัดดัดแปลงตัวของเอง จึงเป็นเหตุให้ไปในด้านฝ่ายต่ำ ฉะนั้นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์จึง เลยเน้นหนักไปในด้านการฝึกหัด ในทางจิตใจเป็นส่วนมาก ตามธรรมดาจิตใจของเราก็มักจะส่งแส่สายไปตามอารมณ์ต่างๆถ้าหากเราจะทำให้จิตใจเราอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งที่เรียกว่ารวมจิตเข้ามา อยู่ในจุดหนึ่งแล้วก็จะเกิดพลังงานคือมีกำลังขึ้น ไอ้เรื่องนี้แหละเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าจิตใจเราไม่อยู่ในอารมณ์ใดหนึ่งหรือไม่รวมกำลังได้แล้ว ก็จะทำให้ ร่างกายของเราพอ ไม่มีกำลังไปด้วย หลักย่อๆก็อยู่ทำจิตใจให้มีกำลัง ไอ้หลักนี้ก็มีกันอยู่ทุกคนทุกแห่ง ซึ่งมีวัดต่างๆเคยได้แนะนำกันมาในด้านการฝึกหัดจิตใจให้สงบระงับที่เรียกว่าเป็นหลักสมถะตามภาษาธรรมะ คราวนี้ถ้าเรามาสังเกตในด้านจิตใจของเราแล้ว โดยมากก็มักจะส่งโน้นส่งไปอารมณ์โน้นอารมณ์นี้ ไม่ค่อยอยู่สงบ ถ้าหากเราจะกำหนดให้อยู่ในอารมณ์ใดหนึ่งหรือกำหนดให้รู้อยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่งก็ มักจะแส่สายไปตามอารมณ์ต่างๆถ้าหากจิตใจเราไม่อยู่อย่างนี้ก็ทำให้อ่อนกำลัง คือรวบรวมกำลังยังไม่ได้ ก็ไม่มีสมรรถภาพพอที่จะค้นคิดพิจารณาธรรมะที่ละเอียดได้ ฉะนั้นถ้าหากเรารวบรวมกำลังจิตใจให้อยู่ในอารมณ์ใดอันหนึ่งได้นั่นแหละจะมีกำลังมาก มีหลักย่อๆในทางพุทธศาสนาท่านจึงพยายามแนะนำ ให้มีความสงบ ใจนี่แหละเป็นพื้นฐานเป็นขั้นแรก ถ้าจิตใจเราสงบแล้วต่อจากนั้นไปเราจะพยายามฝึกหัดในด้านปัญญา คือการ พิจารณาคิดค้นในหลักการต่างๆซึ่งเกี่ยวกับชีวิตจิตใจของเรา ได้สบาย ถ้าจิตใจไม่สงบแล้วก็ไม่กำลังอ่อนเกินไปไม่มี กำลังพอที่จะพิจารณาได้ ถ้าหากเราพยายามรวบรวมจิตใจได้อย่างที่ว่านี้ เราสามารถที่จะค้นคิดพิจารณาในหลักการต่างๆในด้านชีวิตจิตใจของเรา ได้อย่างสบาย ยกตัวอย่างอย่างเราจะมาพิจารณาในส่วนภายใน ในธาตุขันธ์อายตนะ ต่างๆในร่างกายของเราเราก็พอจะเห็นเป็นลางๆก่อนในคราวแรก อันนี้ต่อไปถ้าหากฝึกหัดชำนิชำนาญเรื่อยไปเรื่อยไป ก็จะทำให้สว่างแจ้งชัดขึ้น ถ้าจิตใจของเราได้พิจารณาอยู่ไม่ท้อถอย ตาเลยค้นคิดพิจารณาอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ ก็จะทำให้ จิตใจของเรารู้เท่าทันในเหตุการณ์ต่างๆหรือรู้ตามสภาพความเป็นจริง เมื่อจิตใจรู้ตามสภาพความเป็นจริงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งรวบรวมกำลังได้มากเท่านั้น สามารถที่จะพิจารณาค้นคิดในเรื่องต่างๆซึ่งลึกลับ นอกจากนั้นไป ได้อย่างสบาย อันนี้แหละเมื่อเราสังเกตดูมาถึงระยะนี้แล้ว เราก็พอจะรวบรวมหรือรวมความได้ว่าการที่จะประพฤติปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนานั้น ต้องอาศัยการรวบรวมกำลังคือทำให้จิตใจมีกำลังก่อน เราจึงจะประพฤติปฏิบัติฝึกหัดได้อย่างเต็มที่ ถ้าหากจิตใจอ่อนกำลังแล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะประพฤติปฏิบัติก็เป็นไปได้ยาก นี่จะเป็นหลักสำคัญย่อๆอย่างหนึ่งสำหรับ บรรดาพวกเราในวัดของเรานี้ได้ประพฤติปฏิบัติฝึกหัดกันมา แต่แล้วในเหตุการณ์ต่างๆอย่างอื่นเกี่ยวกับข้อวัดปฏิบัติหรือเกี่ยวกับ การบรรยายธรรมะ อาการสาธยายธรรมะต่างๆนั้นเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนจิตใจไว้อีกทีหนึ่ง เพื่อจะทำให้เรามีกำลังศรัทธามีกำลังปาสาทะ สามารถที่จะทุ่มเทกำลังลงไปประพฤติปฏิบัติฝึกหัดได้อย่างเต็มที่ หลักการเหล่านี้แหละเป็นหลักการที่ บรรดาพวกเราผู้ที่นับถือในทางพระพุทธศาสนาพยายามสนใจไว้ให้มาก ถ้าจิตใจไม่ดีหรือไม่มีกำลังพอแล้ว เราจะประพฤติปฏิบัติ สักเท่าไหร่หรือจะทุ่มเทกำลังลงไปมากสักเท่าไหร่ก็ตามผลก็อาจจะเกิดขึ้นได้ยาก ถ้าจิตใจมีกำลังแล้วก็เป็นไปได้ง่าย นี่หลักย่อๆมันมีเพียงแค่นี้ ซึ่งบรรดาพวกเราได้พยายามประพฤติปฏิบัติฝึกหัดกันมา ถึงแม้ว่าบางคนซึ่งได้ปฏิบัติมามากมายก่ายกองหรือหลายวันหลายปีหลายเดือนมาแล้ว ก็พยายามคนในจุดนี้แหละเป็นจุดสำคัญ ถ้าหากจุดนี้เป็นไปได้ยากแล้วก็หรือไม่เต็มที่แล้วก็เป็นไปได้ยาก ขอให้บรรดาพวกเราจงพยายามคำนึงถึงหลักนี้เป็นส่วนใหญ่ นี่เป็นหลักคู่ชีวิตจิตใจของเรา โดยแท้จริง ถึงแม้ว่าเราจะประพฤติปฏิบัติได้ขนาดไหนเพียงไหนก็ตาม ต่อไปในการข้างหน้าหากร่างกาย หรือสังขารอันนี้ มันจะเป็นไปตามวิสัยของเขาแล้ว เรายังจะเป็นอุปนิสัยติดไปหลายภพหลายชาติ แต่หากยังเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารนี้ นี่เป็นหลักต้นๆหรือหลักย่อๆและอีกอย่างหนึ่งถ้าหากเราจะมาทำบุญสุนทานเกี่ยวกับการเสียสละ กำลังในส่วนจตุปัจจัยทายทานอะไรต่างๆก็จะมีกำลังมาก หากจิตใจของเรามีกำลังแล้ว หรือจะ มีเป็นการ ไหว้พระสวดมนต์ก็ดีหรือการ นั่งสมาธิภาวนาก็ดีหรือการช่วยเหลือคนขวยในทางพระพุทธศาสนาก็ดี หากจิตใจ หากจุดนี้มีกำลังแล้ว การกระทำ ที่เรากระทำไปนั้นจะมีผลยิ่งขึ้นกว่าปกติ มาก ฉะนั้นขอให้บรรดาพวกเราจงพากันพิจารณาใคร่ครวญดูให้ดี จงพยายามทำจิตใจนี้ให้อยู่ในความสงบให้มีกำลังซึ่งจะเป็น เครื่อง พดุงฐานะความเป็นอยู่ของเราให้สูงขึ้น นี้เราได้แนะนำหลักย่อๆเกี่ยวกับการประพฤติปฏิบัติในด้านจิตใจถึงแม้ว่าเราจะอยู่สถานที่แห่งใดก็ตามไกลแสนไกลสักเท่าไรก็ตาม ก็จะต้องมีร่างกายและจิตใจอันนี้ในชีวิตของเราหรือในตัวบุคคลเราบุคคลหนึ่ง ก็จำเป็นอยู่เองที่เราจะพยายามฝึกหัดจิตใจซึ่งเป็น นามธรรมเป็นรูปธาตุเป็นของที่ลึกลับอยู่หน่อยหนึ่ง แต่ความจริงก็คือความรู้สึกคิดนึกซึ่งเรารู้กันอยู่นี่เอง ไอ้จุดนี้แหละเป็นจุดที่จะเดินไปสู่ความบริสุทธิ์เดินไปสู่ ความหยุดความดีในการข้างหน้า แล้วก็ต่อจากนี้ไปก็ขอให้มีความสุขความเจริญมีวัง